เอาแล้วเฮ้ย เอาไปดิเอา
เอาเหรียญไปเอาเหรียญไป
โอ้ เอาโอ้เอาโอ้ยที่หายเลยเฮ้ยเอาหายเฮ้ย
ดื่มน้ำดื่มน้ำเสร็จไปเป่าลูกโป่ง กิจกรรมสนุกสนานเด็กๆนะครับ
ตัดแล้วไว้แก้วเขาด้วย
เป่าลูกโป่งนะ
เมื่อกี้ใคร
เป็นกิจกรรมที่มาเล่นกับเด็กๆนะครับพี่นะ มอบความสุขให้เด็กๆนะครับที่ บ้านแม่ค้าเมยนะจังหวัดเพชรบุรีนะครับผม
ดูไว้ใครแตก
ทีมงานส่งบุญของเราเรียบร้อยฮะ
เดี๋ยว มานี่สองคนเข้าคนอื่นเป่าต่อ มีสองคน เดี๋ยวเราจะใช้กล้อง VTR นะครับจับดูเมื่อกี้ใครแตกก่อน
ไม่มันมีคนผิดกติกาอยู่นะสับแก้วอะเวลา
เมื่อกี้ไม่รู้เอา ที่หายแล้ว
เร็วเร็วอีกหน่อยเร็วอีกหน่อยเร็ว
เอา โอ้ย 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 โอ้
บังไว้หน่อยลูกบังไว้หน่อย
โอ้ โอ้ย
เอ้ยมันยาวยังวะมันไม่แตกสักทีมันยาวยังวะ
ซื้อส่งร้านไหนมาเนี่ย
ผมก็จะพูดในทีมงานซื้อโป่งร้านไหนมาเนี่ยครับ
โอ้ยโอ้ย
ไปซื้อลูกโป่งอย่างดีไหมเด็กเป่า
โอ้ตายแล้ว
เอาอีกหน่อยลูกอีกหน่อยเร็ว
ตายแล้วโอ้
อ้าวนะแตก ต้องช่วยครับต้องช่วยครับ ลูกโป่งอย่างดีอ่ะมันไม่ยอมแตก อันนี้ยังเป่าไม่ได้
ขอ สองปึ๊กใหญ่ๆ เป่า
เราเป็นการมอบความสุขให้เด็กๆนะครับ มอบความสุขให้เด็กๆนะครับเนี่ยเล่นเกมกิจกรรมนี้หน่อยนะครับกับทีมงานคนส่งบุญนะครับวันนี้พวกเรามาเล่นเกมกับเด็กๆนะฮะ ใครได้มารับรางวัลนะ ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆที่มอบให้เด็กๆนะครับผม
เอ้าระหว่างที่พี่เขาคุยกันเขาลุ้นอยู่คนเดียวเลยนะ
นะ
ไหนปล่อยมือที่ลูก
ได้ไหม
เฮ้ย
ไม่ได้โอเคนะครับพี่
มึงเอาลูกโป่งที่เขาไม่ประเจาะรูให้หน่อย
ก็เป็น มอบรอยยิ้มให้เด็กๆนะเล่นเกมเล่นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับ
เป่ายังไงลมมันก็ไม่เข้า
ก็เกมนี้ก็นึกถึงตอนเด็กๆเนาะ นึกถึงตอนเด็กๆเรา
ลูกโป่งมันเป่าแล้วมันตัน
เคยเล่นนะครับ ก็ตอนนี้เราโตเป็นผู้ใหญ่ก็กลับมาดูเด็กเล่นนะครับก็มีความสุขดีนะครับก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งที่
เมื่อกี้ใครแตกก่อน เมื่อกี้ใครแตกก่อน
ได้ทำแล้วก็
เอาไม่มีใครแตกก่อนว่ะ
ได้เห็นความสุขของเด็กๆนะครับ
ใครแตกก่อนเมื่อกี้ยกมือใครแตกก่อนครับยกมือเอาทั้งหมดเดี๋ยวทั้งหมดไม่มีใครแตกก่อนรับรางวัลเลย
ก็นึกถึงตอนที่เราเป็นเด็ก นะครับ โอเคครับพี่นะครับ มีความสุขร่ำรวยทุกท่านนะพี่นะ
รับรางวัลกับพี่เปิ้ลหมดเลยครับ
โอเคครับผม
ไป
ไป